บอยควงอิงฟ้าฉลองวันเกิดถึงญี่ปุ่นจริงหรือ เดี่ยวตั้งเป้าหาแฟนรับวันเกิดอายุ สามสิบสาม บีควงกุ๊บกิ๊บเปิดตัวกับครอบครัว ออฟบิ๊กแอสเฮได้ลูกสาวคนแรก เช็คความเซ็กซี่ราฟาเอลนาดาวรับหน้าที่พรีเซนเตอร์กางเกงชั้นใน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์ นะคะ ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศ ดูก่อนรู้ก่อนที่นี่ที่เดียวกันแล้วค่ะสำหรับวันนี้มาเริ่มกันด้วยความโล่งใจของนักแต่งเพลงลูกทุ่งวสุห้าวหาญนะคะ หลังถูกฟ้องละเมิดลิขสิทธิ์เพลงที่ตัวเองแต่งค่ะ รวมถึงความหวานที่น่าอิจฉาหนักมากของบี้กับกุ๊บกิ๊บนะคะ ที่ไปเที่ยวพร้อมกับครอบครัวค่ะ แล้ววันนี้ก็จะพาไปร่วม Happy Birthday หนุ่มเดี่ยวสุริยนต์ด้วย และไปฟังบอยปกรณ์ตอบเรื่องพาอิงฟ้าไปฉลองวันเกิดที่ต่างประเทศค่ะ
เรคราวงามบอยปกรณ์รู้สึกโล่งใจมากขึ้นค่ะ เมื่อปปงมีมติคืนรถหรูยี่ห้อแลมโบกินีให้ หลังตรวจพบแล้วว่ามีการซื้อด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ โดยตอนนี้ได้ให้ทนายความรวบรวมเอกสารเพื่อดำเนินการรับรถคืน แต่หลังจากได้รถแล้วยังไม่ได้คิดว่าจะนำมาใช้เองหรือว่าจะขายต่อ โดยงานนี้หนุ่มบอยยังขอโต้ข่าวแทนสาวคนสนิทอิงฟ้าทายาทอากูแกรมมี่ว่าไม่ได้บินไปร่วมฉลองวันเกิดอายุครบ สามสิบเอ็ด ปีของตนที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยอย่างที่มีข่าวมาออกมาแน่นอนค่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับผมไปกันสามคนกับเพื่อนอีกสองคนครับ
ซื้ออะไรมาฝาก
ก็ซื้อนิดหน่อยครับผม
ปกติพี่บอยไม่ค่อยฝากใครไงแต่
<laughs> ก็เป็นขนมขนมอะไรว่ากันไป <laughs> ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรครับก็อย่างที่ผมบอกก็เป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนกัน
ส่วนคนที่เกิดวันนี้พอดิบพอดีอย่างเดี่ยวสุริยนต์ก็ขอรับงาน Make Money ในช่วงเช้า ก่อนจะไปฉลองอายุครบ สามสิบสาม ปีกับครอบครัวในช่วงค่ำ โดยปีนี้หนุ่มซิกแพคแน่นบอกว่าไม่อยากได้อะไรเป็นพิเศษ แต่กำลังเล็งทำธุรกิจที่ยังคิดไม่ตกว่าจะเป็นเสื้อผ้าออกกำลังกายหรือว่าขายอาหารเพื่อสุขภาพ พร้อมตั้งเป้าหาคนรู้ใจ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มคุยกับสาวนอกวงการที่เจอกันในฟิตเนสอยู่ค่ะ
สำหรับปีนี้นี่ถือว่าเป็นเป้าหมายหลักเลยฮะ <laughs> มีคุยครับมีคุยแต่ว่ายังยังไม่ได้มีแนวที่ว่าจะจะพัฒนาก้าวหน้าไปสู่ตรงนั้นอะไรแบบนี้ฮะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ปิดอะไรนะครับแล้วก็พูดคุยกันเป็นเพื่อนเป็นอย่างนี้ไปก่อนน้องสเปคไหมอ่ะก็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 อยู่ในในในมุมที่เราชื่นชอบครับ
ขณะที่นักร้องนักแสดงหน้าตี๋บี้ทัศภาคก็อัปเดต status หัวใจกับสาวร่างเล็กกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ว่ายังหวานดีไม่มีตก แต่ล่าสุดก็เพิ่งจูงมือฝ่ายหญิงไปเปิดตัวกับครอบครัวอย่างเป็นทางการ ด้วยการไปเที่ยวทะเลแบบยกเซตทำเอาน้ำเค็มๆหวานเป็นน้ำเชื่อมเลยทีเดียวค่ะ
พ่อคุณแม่ คอมเมนต์ว่าน่ารักเพราะว่าพ่อแม่มาที่นี่ บิกิฟเขาดูแล เยอะมากอ่ะ เขาแชร์เขาช่วยกันดูแลเวลาผม ยุ่งเขาก็ดูแลพ่อแม่ผม มันเป็นอะไรที่ เราอยากได้แบบนี้อยู่แล้ว
ปิดท้ายด้วยความโล่งใจของนักแต่งเพลงลูกทุ่งวสุห้าวหาญที่ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลางได้พิพากษายกฟ้องในคดีที่นางสาวฟ้าเมืองไทยยื่นฟ้องนายวสุเมื่อ ห้า ปีก่อนในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์เพลงนึกเสียว่าสงสารและเพลงฝากแฟนผมด้วยโดยกล่าวหาว่านายวสุได้นำเพลงที่นางสาวฟ้าทำขึ้นไปดัดแปลงเผยแพร่ต่อสาธารณชนโดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่ทำสัญญาซื้อขายอย่างถูกต้องตามกฎหมายโดยศาลได้วินิจฉัยแล้วว่าโจทก์ไม่สามารถจดจำวันเวลาเกิดเหตุได้ชัดเจนและคดีขาดอายุความเกิน สาม เดือนนักแต่งเพลงคนดังยังเผยว่าเพลงทั้งสองตนแต่งขึ้นเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วซึ่งเจ้าตัวมั่นใจในหลักฐานต่างๆว่าไม่ได้ละเมิดใครแน่นอนและคดีนี้น่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับนักแต่งเพลงคนอื่นๆได้เป็นอย่างดีค่ะ
เรื่องที่ผมเจอมันน่าจะเป็นข่าวเคราะห์ข่าวซวยนะฮะ เพราะว่าเราก็ประกอบสัมมาชีพในสายทางสายเพลงมามาเกือบ ยี่สิบ ปีนะตั้งแต่เริ่มเข้าค่ายที่ ทำงานกับพี่ริยะที่รถไฟดนตรีนะครับจนมาถึงปัจจุบัน นะครับ ก็ เรารู้สึกว่า ความเสี่ยงในอาชีพเรามันสูงนะครับคือความปลอดภัยในอาชีพเราคืออะไรเราไม่ไกลเกลี่ยครับเพราะว่า ก็ไม่รู้จะไกลเกลี่ยใครก็ผม เหมือนโดนกล่าวหาว่าละเมิดลิขสิทธิ์เพลงตัวเองก็ให้เป็นไปตาม กฎหมายแล้วก็กฎแห่งกรรมแล้วกันนะครับ ก็ใครทำอะไรก็เป็นตามนั้นแล้วกัน
ส่วนคดีที่นายวสุฟ้องกลับนางสาวฟ้าในข้อหาแจ้งความเท็จนั้นยังอยู่ในระหว่างรอผลคดีซึ่งเจ้าตัวยืนยันเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะ ชาวซอยเก้าก็ขอร่วมยินดีกับคุณพ่อป้ายแดง ออฟ Big Ass ได้ลูกสาวแล้วนะคะ แล้วก็จะพาไปเช็คความหวานของคู่สามีภรรยานุ่นตอดด้วยค่ะ
เมามอย เฮ้ยก็แบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
เดินสายไปลันลาต่างประเทศกับก๊วนเพื่อนบ่อยๆจนมีคนแอบสงสัยว่าทำไมคุณนายฟองเบียร์นุ่นวรนุชไม่ยักก็ควงสามีต๊อดปิติไปร่วมทริปด้วยสักครั้งทำเอาเจ้าตัวต้องรีบเคลียร์ว่าถึงภาพสวีทหวานจะมีน้อยแต่รักก็ยังแฮปปี้และอาศัยโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นตัวช่วยเวลาต้องอยู่ไกลกันทุกครั้งค่ะ
จริงอ่ะ
ส่วนมือกีตาร์ขาร็อกออฟ Big Ass ก็ได้เป็นคุณพ่อเต็มตัวแล้วเมื่อภรรยาคนสวยซอยพรณิชา พี อาร์ ค่ายหนัง จี ที เอช คลอดลูกสาวสุดน่ารักน้องกันดาเมื่อเช้านี้ทำเอาแฟนคลับเฮกันสนั่นอินสตาแกรมชาวซอยเก้าก็ขอร่วมยินดีด้วยคนนะคะ
สุดติ่งจริงกระเบลอ่ะ
ให้มันรู้กันไปเลยว่าผู้หญิงวัย สี่สิบเก้ากะรัตจะหุ่นเป๊ะปังทั้งยังเซ็กซี่แถมเท่สุดๆ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไนน์เอ็นเตอร์เทน มีภาพเมื่ออดีตของสาวบอลฮาร์ลีเบอรี่หยิบกางเกงสแล็กมาจับคู่กับเสื้อซีทรูเผยให้เห็นยกทรงสีดำแบบจะๆแต่ที่ทำมาสงสัยก็คือทำไมนิ้วนางข้างซ้ายถึงเป็นหนังยางรัดไว้แทนที่จะเป็นแหวนแต่งงานคลิกเข้าไปหาคำตอบกันได้เลยจ้า
ตายตาย
เพลงกำลังฮิตแฟนๆ ก็กำลังฟินเวอร์กับมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ Lion Heart ที่สาวๆ Girls' Generation ปล่อยออกมา ล่าสุดก็ยังส่งภาพเบื้องหลังมาเช็คเรตติ้งกันต่อ โดยเฉพาะสี่สาวแทยอน ฮโยยอน ยูริ และซูฮยอง ที่พร้อมใจกันโชว์แผ่นหลังขาวๆ เห็นแล้วอย่าลืมไปกดไลค์รัวๆกันได้ที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Application ด่วนเลยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนเรื่องนี้ต้องขยายกับภัทรวีนะคะ วันนี้พี่แป๋วก็จะพาไปเจาะลึกวงการแฟชั่นค่ะ แต่ว่าจะเป็นในแง่มุมไหนไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ในยุคเศรษฐกิจซบเซาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไปทุกวงการนะคะ วงการแฟชั่นก็ไม่เว้นค่ะ เงียบเหงาไปเยอะเลย ทีนี้สงสัยบ้างไหมคะว่า แล้วบรรดานายแบบนางแบบเขารับมือกับสถานการณ์แบบนี้ยังไง
ที่ผ่านมามีนางแบบนายแบบหลายต่อหลายคนขยับไปจับธุรกิจส่วนตัวของตัวเองบ้าง หรือไม่ก็ลองไปทำงานสายอื่นที่ตัวเองมีโอกาส อย่างโยยศวดีนางแบบสาวมากประสบการณ์ที่วางแผนอนาคตตัวเองมาเป็นอย่างดี ก็เคยหุ้นกับอดีตเพื่อนซีบีน้ำทิพย์เปิดธุรกิจ Delivery อาหารสุขภาพ แต่สุดท้ายก็มีอันสะดุดลงเพราะแตกคอกันซะก่อน แต่สาวโยก็มีแผนสำรองเปิดธุรกิจอาหารเสริมแทนอย่างทันท่วงทีค่ะด้านนางแบบสาวบีน้ำทิพย์ที่แจ้งเกิดจากการเป็นนักร้อง ช่วงที่วงการแคทวอล์กบูมๆเธอก็มีงานเดินแบบแทบจะทุกวันเลยนะคะ แต่ขณะเดียวกันก็เจียดเวลามารับงานละครอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นพอถึงช่วงที่วงการแฟชั่นซบเซาตัวเธอเองก็ยังมีที่ยืนทำให้ไม่ได้รับผลกระทบเหมือนเพื่อนร่วมวงการคนอื่นๆส่วนนางแบบสาวก้านยาวเก๋ชลดาช่วงที่มีชื่อเสียงกำลังโด่งดัง ชื่อของเธอก็มีงานทุกวันไม่ขาดสาย แต่ขณะเดียวกันก็ยังดูแลธุรกิจร้านจิวเวลรี่ของครอบครัวควบคู่ไปด้วย และยังร่วมหุ้นกับเพื่อนเปิดสถาบันเสริมความงามไว้อุดช่องโหว่เวลารายได้หดหายอีกทางหนึ่ง นางแบบสาวมะลิมาลินีโค้ดก็ยอมรับว่าวงการแฟชั่นตอนนี้ไม่เปรี้ยงปร้างเหมือนแต่ก่อน จากที่เคยมีงานเดินแบบแทบทุกวัน ปัจจุบันนี้เหลือแค่เดือนละไม่กี่ครั้ง เธอจึงเริ่มหันมารับงานละครบ้าง ทำให้พอจะทดแทนรายได้ที่ขาดหายไป
มันก็มันก็มีขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะวงการแฟชั่นหนูว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเออมันแบบมันเงียบหายไปเราเลยหันไปทำอย่างอื่นหรอกอะไรเงี้ยค่ะถ้าเทียบแล้วก็น้อยลงค่ะเหมือนเราก็แบ่งตัวไปอยู่ตรงนู้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ฟากนักแสดงหนุ่มเดี่ยวสุริยนต์กลับมองว่าทุกวันนี้วงการแฟชั่นไม่ได้ซบเซาลงแต่อย่างใด เพียงแต่ผู้จัดงานมักจะเปลี่ยนรูปแบบในการจัดงานมากขึ้นอย่างเช่น เน้นโชว์การเต้นหรือการร้องเพลงผสมเข้าไปด้วย ทำให้งานแฟชั่นโชว์มีหน้าตาที่แหวกและแตกต่างไปจากเดิม
กลไกของความอยู่รอดตามธรรมชาติอย่างหนึ่งก็คือ เราจะมีการปรับตัวตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปค่ะ รวมถึงเรื่องงานใหม่ๆด้วยนะคะ แต่ว่านะงานเหล่านี้ถ้าหนึ่งอยู่ในความสามารถที่เราจะทำได้สองเป็นงานสุจริต เชื่อไหมคะ สุดท้ายนอกจากเราอ่ะจะทำมันได้ดีแล้ว ผู้คนก็จะให้การสนับสนุนเราด้วยค่ะ
ก็อยู่ที่ผลของงานเราจริงๆนะคะ มาที่บันเทิงต่างประเทศกันบ้างดีกว่าค่ะ ดูเหมือนว่าความรัก Puppy Love นะคะของลูกชายคนโตตระกูลเบคแฮมเนี่ยจะกลายเป็นขมซะแล้วนะ และนักเทนนิสชื่อดังราฟาเอลนาดาลค่ะ ก็แอบแวบมารับจ็อบเป็นนายแบบด้วย แต่จะเซ็กซี่ขนาดไหนไปดูภาพกันค่ะ
แบรนด์แฟชั่นดังทอมมี่ฮิลฟิเกอร์ดึงนักเทนนิสแดนกระทิงดุราฟาเอลนาดาลมาเป็นพรีเซนเตอร์ชุดชั้นในชายคนล่าสุด โดยในวันเปิดตัวโฆษณาที่นิวยอร์กเจ้าของแบรนด์อย่างทอมมี่ก็ชื่นชมว่านาดาลมีเสน่ห์ที่มัดใจผู้คนทั่วโลก ที่สำคัญเขายังอ่อนน้อมแล้วก็เป็นกันเองมากค่ะ และเพื่อให้สมศักดิ์ศรีนักเทนนิสแชมป์แกรนด์สแลมนาดาลจึงโชว์ลีลาหวดวงสวิงให้ชมเป็นขวัญตาด้วยละค่ะ ส่วนพระเอกเพียร์สบรอสแนนก็ชิมลางการเป็นผู้ประกาศข่าวพยากรณ์อากาศในรายการ Today เมื่อวันก่อน ซึ่งแม้จะขึ้นชื่อเรื่องงานแสดง แต่พอต้องมารายงานสภาพอากาศ อดีตพระเอกเจมส์บอนด์ก็ถึงกับสะดุดจนต้องเรียกตัวช่วยเลยทีเดียว ตอนนี้เพียร์สกำลังอยู่ระหว่างเดินสายโปรโมทหนังเรื่อง No Escape ที่มีคิวเข้าฉายในสหรัฐอเมริกาสุดสัปดาห์นี้ค่ะ
After a cheeky viewer phoned in
ปิดท้ายด้วยความสัมพันธ์ของบรูคลินเบคแฮมวัย สิบหก ปีกับสาวโคลอีเกรซมอเรตที่เคยถูกจับตาว่ากิ๊กกันเมื่อปีก่อน ก็อาจจะปิดฉากลงแล้ว เมื่อจู่ๆลูกชายคนโตของตระกูลเบคแฮมก็เลิก follow Twitter ของโคลอีแล้ว ก่อนฝ่ายหญิงจะลบภาพของบรูคลินออกจากโปรไฟล์เธอเช่นกัน ส่วนเรื่องนี้จะบังเอิญหรือว่าตั้งใจต้องรอให้เจ้าตัวมา confirm ค่ะ
Chloe, you can tell us.
ส่วนตอนนี้เราพักกันเดี๋ยวเดียวนะคะ ช่วงหน้ามาดามสุก็มีความน่ารักของน้องไลลา ลูกสาวของคุณแม่พอลล่ามาให้คุณผู้ชมได้อมยิ้มกันด้วยสักครู่เดียวค่ะ
ยิ่งถก
กันหนกซัก
เอะอะอะไรก็โทษตำรวจ เราเอาความรับผิดชอบของเราเองไปยัดใส่ตำรวจเขามากเกินไปไหม
ดูเข้าข้างตำรวจมากถามจริงช่วงนี้มีอะไรกับตำรวจป่ะ
มีอะไรกับตำรวจเอ้คุณกนกคะฉันคิดว่าฉันเป็นอภัสราตลอดเวลาเลยอะ
จริง ไม่
สมัยนี้ตีก็ไม่รู้สึกอ๋อมึงตีกูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเย็นนี้มึงขับรถกลับบ้านมึงระวังยางล้อมึงระวัง
นี่ครูนะ
เอออย่างเงี้ยยิ่งถก
กันหนกซัก
แซ่บทุกวันจริง ๆ นะคะ พรุ่งนี้จะเป็นเรื่องอะไรต้องคอยติดตามกันนะคะ ยิ่งถกกนกซัก สิบแปดนาฬิกายี่สิบ นาทีค่ะ ส่วนตอนนี้เราขอพูดถึงกิจกรรมที่หลายคนรอคอยกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับกิจกรรม Nine Entertain Surprise Trip ครั้งที่ สิบเจ็ด ค่ะ เพื่อฉลองครบรอบ สิบสาม ปีรายการ Nine Entertain นะคะ ซึ่งครั้งนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมเหินฟ้าไปยังสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีค่ะกฎกติกาเป็นยังไงไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ฉลองครบรอบ สิบสาม ปี Nine Entertain กับ Nine Entertain Surprise Trip ครั้งที่ สิบเจ็ด พาแฟนรายการเดินทางสู่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ดินแดนแห่งเทพนิยายสุดโรแมนติก สัมผัสสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ปราสาท พระราชวัง ที่คุณจะตราตรึงใจไม่รู้ลืม เพียงโพสต์ภาพตัวคุณกับรายการต่างๆ ที่ผลิตโดย Nine Entertain ลุ้นเที่ยวฟรีแบบ Exclusive พร้อมดาราที่คุณชื่นชอบ ติดตามรายละเอียดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไนน์เทน ดอท ที วี
เป็นไงบ้างคะ เห็นแค่ตัวอย่างนี้ก็อยากจะไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะไปกับเอ่อกับเรานะคะก็อย่าลืมค่ะ ส่งภาพมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ หรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไนน์เอ็นเตอร์เทน ดอท ที วี นะคะ ส่วนตอนนี้เรามาย้อนอดีตกันกับ Your Memory วันนี้ในความทรงจำเคยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในวงการบันเทิงบ้านเราบ้าง ย้อนเวลาไปดูกันค่ะ
ตอนยังไม่ดังอ่ะ ยังไม่ดังอ่ะมึงลงมาจะกราบตีนก็ได้ แต่มันตอนมันดังแล้วเราเราต้องไปกราบตีนมันอ่ะ
เสี่ยเจียงสมศักดิ์เปิดใจด้วยอารมณ์ดุดันในวันนี้เมื่อ สอง ปีที่แล้ว หลังทราบข่าวพร้อมสื่อมวลชนว่าจาพนมจะไปแสดงหนังฮอลลีวูด แม้จะยืนยันว่าไม่โกรธไม่น้อยใจและไม่เสียดาย ที่พระเอกลูกหม้อตัดสินใจโกอินเตอร์ โดยอ้างกับตนว่าขอดูแลงานต่างประเทศเอง และให้สหมงคลฟิล์มดูแลเฉพาะงานหนังในเมืองไทย พร้อมเซ็นสัญญาต่ออีก สิบ ปี แต่ทันทีที่หนัง Fast and Furious เจ็ด เตรียมเข้าฉายที่เมืองไทย เสี่ยเจียงกลับให้ทนายความดำเนินการยื่นฟ้องจาพนม เรื่องละเมิดผิดสัญญา พร้อมเรียกค่าเสียหายถึง หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท แต่ต่อมาได้คนกลางช่วยไกล่เกลี่ย เสี่ยเจียงจึงตัดสินใจถอนฟ้อง ขณะที่จาพนมก็ยืนยันไม่มีเจตนาล่วงเกินและไม่เคยลืมพระคุณค่ะ
มาดามสุมาแล้วนะจ๊ะ นี่บอกเลยนะคะว่าคุณแม่คนสวยอย่างพอลล่าเนี่ยนะคะ โอ้โห มีลูกทันใช้จริงๆ เพราะว่าตอนนี้น้องไลลาลูกสาวคนโตช่วยแม่เลี้ยงน้องได้แล้วนะคะ
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆค่ะ น้องไลลา ลูกสาวสุดที่ love ของคุณแม่พอลล่าเทเลอร์ นอกจากจะยิ้มแย้มแจ่มใส ไปงานไหนก็ไม่มีหน้างอให้เห็นแล้ว อยู่ที่บ้านชีก็ยังเป็นเด็กดีดี ช่วย mommy daddy เลี้ยงน้องชาย น้องลูก้า แบบยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลยเลยค่ะ
ช่วยช่วยป้อนนมลูก้าค่ะ
แล้วตอนนี้ป้อนอะไรบ้าง ตอนนี้ลูก้ากินแล้วนี่ ป้อนอะไรบ้างคะ
ป้อนป้อนแครอทค่ะ
แล้วลูก้าชอบกินไหมคะ
ชอบกินมากเลยค่ะ แล้วก็แล้วก็ลูกก็รักเวลาด้วยนะคะ
น่ารักอ่ะ มาดามเลยอยากมีลูกสาวน่ารักแบบนี้บ้าง ติดอย่างเดียวยังหาพ่อของลูกไม่ได้หรอ